อ่ะถือหน่อยให้กันเทศก็ได้ จี จ๊ะเอ๋ โอ้ กระเทศมาดูน้องหน่อยมันจะชนแล้ว โอ้
มาตามใช่ไหม มาตาม นี่เอาวางไว้ตรงนี้
โอ้ ดูน้องด้วยดูให้ทันจับให้ทันนะเองเดี๋ยวเอาเข้าปากนะเองระวัง ไม่เอาเข้าหรอกมั้งน้องรู้เรื่องอยู่หรือเปล่า กระเทศลองโยนให้น้องดูดิ ยี่ ดีดเป็นไปไปน้องไปน้อง โอ้โอ้โอ้จ้ะ
ไปไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องดีดกลับไปให้น้องไปเก็บ
ไป ไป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 
จับน้องกระโดดดิเผื่อน้องมันจะอารมณ์ดีนะ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องละ
ตรงไหน จะวาง
ให้น้องให้น้องให้น้อง เอ็มไม่ต้องเอามือกุมอ่ะกระเทศลองเด้งให้น้องจับ
โยนเลย โยนเลยโยน
ว้า ลาย เด็ก
กระเทศเอากระเทศเอา จะถ่ายรูปน้อง นิวตัน ตัน
นิวตันครับ
คานไปหา
อุ้ยบัก
คานไปหา
ให้มันเด้งสูงๆเลย
ฮะ ครับ